สวัสดีค่ะ นี่คือ The Bloom Podcast ที่จะมาไขทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องเรียน และจะมามอบความรู้ให้กับทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับมิวที่ The Bloom Podcast เหมือนเช่นเคยนะคะ Education is not the learning of many facts but the training of the mind to think. การศึกษาไม่ได้เป็นเพียงการเรียนรู้ข้อเท็จจริงต่างๆ แต่เป็นการฝึกให้รู้จักคิด อันนี้เนี่ยเป็นโค้ดคำพูดจากไอน์สไตน์ค่ะ เป็นประโยคสั้นๆ แต่ได้ใจความที่น่าเอามาขยายความต่อค่ะ ถ้าเราพูดถึงเรื่อง education เนี่ย มิวเชื่อว่าหลายคนก็จะมีมุมมองเรื่องของการศึกษาที่แตกต่างกันออกไป เมื่อเรานึกถึง education นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะนึกถึงเรื่องของอาชีพการงาน นึกถึงหน้าตาทางสังคม บางก็อาจจะหมายถึงเซตองค์ความรู้ต่างๆ แต่ถ้าเราพูดในมุมมองกว้างๆนะคะ การศึกษาเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อช่วยให้คนน่ะได้โชว์ศักยภาพสูงสุดของตัวเองออกมา เป็นเรื่องของกระบวนการการส่งต่อ และก็เพิ่มมูลค่าความรู้และทักษะค่ะ ที่ช่วยให้เราเนี่ยก้าวหน้าแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ที่เกริ่นมาแบบนี้นะคะ วันนี้เนี่ยมิวจะมาเสนอมุมมองใหม่ค่ะที่เกี่ยวกับ True of Education มันคืออะไร แล้ว education ที่ทุกคนเข้าใจกันอยู่ตอนนี้เนี่ยมันใช่ความหมายเดียวกันไหม เพราะองค์ประกอบของคำว่า education เนี่ยมันมีอีกหลายมิติเลยค่ะ มิวเนี่ยก็เลยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนเข้าใจถึงความหมายหรือนิยามของ True of education การศึกษาที่แท้จริงค่ะ หลายคนนะคะคิดว่าการเรียนเกี่ยวข้องกับแค่โรงเรียน คุณครู แล้วก็หนังสือเท่านั้นเอง แต่ด้านวิชาการเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆของการศึกษาเท่านั้นค่ะ คำว่า education เนี่ยมันกว้างกว่านั้น มันรวมไปถึงทุกสิ่งทุกอย่างทุกการกระทำนะคะ ทุกประสบการณ์ตั้งแต่เราเกิดจนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิต สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นตัวกำหนดค่ะว่าเราเนี่ยเป็นใคร และนั่นก็หมายถึงการศึกษาและองค์ความรู้ของเราที่มี True of education นะคะ เขาบอกว่ามันคือการศึกษาหรือการเรียนรู้อยู่ในทุกช่วงขณะตั้งแต่เราลืมตาตื่น มันควรจะพัฒนาความสามารถทั้งทางด้านจิตใจ ร่างกาย การเข้าใจโลก และสร้างเป็น character ของแต่ละคน การศึกษาที่แท้จริงนะคะ ต้องไม่ใช่เกิดจากการบังคับให้เรียน หรือการที่จิตใจเราไม่พร้อมรับ ต้องเกิดจากการที่เราเนี่ยตื่นรู้ด้วยตัวเอง สุดท้ายนะคะ เราก็จะพบว่าการศึกษาที่แท้จริงเนี่ยกลายเป็นการเดินทางการเติบโต การปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง และเป็นความสุขที่เรียบง่ายมากๆค่ะ ทุกวันนี้นะคะ สังคมของเราเนี่ยไม่ได้ต้องการคนที่เรียนเก่งเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่สิ่งที่เราต้องการมากกว่าก็คือคนที่มีคุณภาพในการเรียนรู้นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องของ True of Education ก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ The Bloom ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ